หลักโลหิตบทที่สิบสี่กระบี่สำแดงเดชเปลืองทั้งสองฝ่ายประกันกระบวนท่าหนึ่งพากันถอยกายไปคนละหนึ่งก้าวอากะผ่านทางร้องโพ่งว่าดูเจ้าไม่ออกเลยถึงกับมีอยู่ท่าสองท่าตั้งหึงเอี้ยก้าวยังเฉยชาก้าวประเสริฐทั้งสองฝ่ายเสิร์ฟท้าไปหนึ่งก้าวราวกับนัดแนะกันไว้รักษาระยะห่างดั้งเดิม อารุกะผ่านทางตวาดก้องกระบี่ทองกรีดวาบออกโดดสายลงบนท้องฟ้าตั้งหึงเอี้ยขยับมือวูบสะบัดกระบี่เข้าปิดป้องปะทะการต่อสู้อันดุเดือดสถานขวัญก็เปิดฉากขึ้นพลังกระบี่แหวกฝ่าอากาศดนาคายโสดเสียงโลหะปะทะกันแน่นหนาถี่ยิบประกายหนึ่งทองหนึ่งขาวแฉลบแปรปราบโดดมังกรขนองตั้งหึงเอี้ยทุ่มเทเพลงกระบี่แต้เล่าเตียที่ถ่ายทอดให้แฝงพลังภายในใช้ออกโดยไม่ผสมผสานกระบวนท่าของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์เลยแต่เล่าเตียลืมตาที่แตกซ่านขึ้นสภาพการภายในวงสร้างความพุ่งพ่านดานใจแก่มันสุดแสนมันไม่เข้าใจว่าในช่วงเวลาเพียงสั้นๆเซี่ยวเอี้ยได้กำลังภายในอันน่าแตกตื่นจากที่ใดสภาพความจริงล้วนเหนือความคาดหมายของมันเซี่ยวเอี้ยหาใช่เซี่ยวเอี้ยดังที่มันคาดคิดไม่สิบกระบวนท่ายี่สิบกระบวนท่าสามสิบกระบวนท่าห้าสิบกระบวนท่าตั้งหึงเอี้ยขบคิดในใจตนไม่อาจพ่ายแพ้หากแม้นพ่ายแพ้เท่ากับว่าสองชีวิตต้องสูญสิ้นไป ดังนั้นกระบวนท่าล่างจึงดุร้ายเกรี้ยวกราดขึ้นตั้งหึงเอี้ยเริ่มชิงเป็นฝ่ายลุกไล่โหมจู่โจมอย่างคลุมคลั่งจนอาคารุกะผ่านทางเพียมพำเป็นรองอาคารุกะผ่านทางคิดไม่ถึงไปเด็ดขาดว่าเดียฉาน้อยที่มันเคยเหยียดหยามดูแคลนกลับกลายเป็นดาวมฤตยูที่สยบคมมันในเสียงตวาดอันเกิกก้องแววเสียงครางอย่างเจ็บปวดไหล่ขวารุกะผ่านทางโทกรีดเป็นบาดแผลโลหิตทะลักรินหลั่งแขนขวาไม่อาจยกขึ้นกระบี่ทองปล่อยห้อยลงอย่างอ่อนล้า ตั้งหึงเอี้ยเสือกส่งกระบี่ออกจ่อไปยังขั้วหัวใจของฝ่ายตรงข้ามอดส่งเสียงหอบหายใจไม่ได้ ชัยชนะขานี้ได้มาโดยไม่ง่ายดายนัก อรุกะผ่านทางหน้าบิดเบี้ยวเกี้ยวกราดขบเกี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า ลงมือเถอะตั้งหึงเอี้ยเห็นเสียงว่า ครั้งกะโนนในนาครบุริมท่านเคยขี้คายอันตรายให้กับข้าพเจ้าครั้งหนึ่งแม้ว่าท่านมีเจตนาลึกล้ำแอบแฝงอยู่แต่เพราะการนี้ข้าพเจ้าจะอภัยละเว้นให้ท่านสักครา เดรัจฉานน้อยผู้ใดต้องการรับไมตรีจากเจ้า คำด่าประนามอันบาดหูกระตุ้นตังหือเอี้ยจนสองตาแดงฉานแต่ยังข่มกั้นใจไว้หลังกระบี่คืนกลับอาคารุกะผ่านทางพันถอยไกลไปก้าวใหญ่ตวัดมือซ้ายขึ้นวัตถุเป็นประกายวาวับลักษณะคล้ายผีเสื้อชิ้นหนึ่งก่อสาดพุ่งใส่ตังหึงเอี้ยอย่างรวดเร็วตังหึงเอี้ยตวัดกระบี่ขึ้นแววเสียงดังตึงปัดปลายอาวุธลับพิสดารชิ้นนั้นปลิวกระเด็นไปแต่อาวุธลับนั้นกรีดเป็นรูปครึ่งวงกลมกลางอากาศและพุ่งตรงเข้ามาด้วยดับความเร็วกว่าเดิมเท่าตัวตังหึงเอี้ยสถานใจอย่างรุนแรงถูกคุกคามจนต้องใช้ท่าล่างประจำสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ถลันหลบอาวุธลับนั้นได้พุ่งเฉียดผ่านกายไป ในเสียงดังขวับได้หมุนคว้างกลับมาเป็นเคารพสามตังหึงเอี้ยจึงม้วนตวัดกระบี่ฟันไป บึ้มอาวุธลับนั้นพันแตกระเบิดออกกลับกลายเป็นสะเก็ดสีครามชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายออกตังหึงเอี้ยใจสั่นไหวขวัญสถานทุ่มเทโยวิชาของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ร่างเลียดไปตามพื้นดินสาดพุ่งไปไกลสามวาที่ซึ่งยืนหยัดทรงกายเมื่อครู่ปรากฏกลุ่มควันคะขุงขึ้นเป็นเส้นสายพิษตังหึงเอี้ยรอบร้องในใจหากไม่ใช่อาศัยหลักวิชาของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ย่อมต้องถูกพิษแทรกซึมทำร้าย ตังหึงเอี้ยตวาดอย่างขุ่นแค้นท่านสมควรตายร่างพุ่งว่าวเข้าหาดังประกายไฟประกายกระบี่จ่อตรงไปยังทรงอกอรกะผ่านทางอารุกะผ่านทางหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงอาปากแต่ไร้ซุ้มเสียงแต่เล่าเตียอุทานเสียงสั่นสะท้านเสี่ยวเอี้ยไม่อาจฆ่ามิทันจบคำเสียงแผดร้องพันดังกระบี่ยาวตังหึงเอี้ยเสือกปราดใส่ทรงอกอรุกะผ่านทางแล้ว อรุกะผ่านทางสถานเฮือกใหญ่หงายร่างล้มคืนลงโลหิตสดๆฉีดพุ่งขึ้นเป็นลำยาวแต่เล่าเตียทอดถอนใจยาวออกมาตังหึงเอี้ยหลังกระบี่กลับดีดกายมาถึงข้างกายแต้เล่าเตียกล่าวอย่างหมกมุ่นกังวล เล่าเตียอาการบาดเจ็บของท่านเป็นอย่างไร เสี่ยวเอี้ยเรารับบาดเจ็บกระทบกระเทือนถึงอวัยวะภายในไม่อาจมีชีวิตรอดแล้ว ข้าพเจ้าจะแบกเล่าเตีย ไม่ต้องรอต่างเหิงเอี้ยสลดใจจนแทบหลั่งน้ำตากล่าวอย่างร้อนรนเล่าเตียในนาครมีแพทย์เลื่องชื่อแต่เล่าเตียหัวเราะอย่างหดหู่กล่าวว่า เรียวเอี้ยแพทย์เลื่องชื่อเพียงสามารถรักษาคนที่ยังไม่ตาย ตั้งเฮิงเอี้ยขบคิดอย่างว่องไว แล้วกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ข้าพเจ้ามิอาจไม่ส่งเล่าเตียไปรักษาพยาบาล ก้มกายลงหมายจะแต่เล่าเตียกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดอย่าได้กระทบถูกเรา ก่อนตายเรายังมีวาจาจะกล่าว ตั้งเฮิงเอี้ยหดมือกับยืดกายขึ้นสองตาเออคอไปด้วยหยาดน้ำวาววับ แต่เล่าเตียหอบใจชั่วขณะจึงกล่าวว่า เสี่ยวเอี้ยเจ้าไฉนมีพลังฝีมือลึกล้ำป่านนี้ ตั้งเฮิงเอี้ยไม่อาจแพร่งพายความลับของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ได้แต่กล่าวอย่างคลุมเครือ ข้าพเจ้าได้รับโชควาสนามีคนประทานยาเม็ดล้ำค่าให้ เราทราบแต่แรกแล้วว่าเจ้ามีวาสนาลึกล้ำ เจ้าสามารถเรียนรู้เพลงกระบี่ของเราได้แตกฉานแล้ว เล่าเตียมันจะไหนจึงได้ล่าฆ่าท่าน นี่ นี่เป็นบาปกรรมยามกล่าววาจาสีหน้าปรากฏแววเจ็บปวดรวดร้าวใจสุดแสนตั้งหึงเอี้ยอดกล่าวไม่ได้ เล่าเตียสามารถบอกข้าพเจ้าได้หรือไม่ เนื่องจากเรา ฆ่าบิดาของมันตั้งหึงเอี้ยสิวกายอย่างลืมตัวถามโพ่งว่าเพราะเหตุใดแต่เล่าเตียพิมตาพักผ่อนชั่วครู่จึงลืมตาขึ้นกล่าวว่า นี่เป็นโศกนาฏกรรมฉากหนึ่ง ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ตอนนั้นซี่ห่วงอย่างเล็กบิดาของมันเป็นศิษย์สำนักอาจารย์เดียวกับเราจิตใจมันคับแค้นยิ่งไม่พอใจที่เราประสบความสำเร็จในวงนักเลงยามอยู่ท่ามกลางชุมนุมได้คุกคามให้เราประลองกระบี่ด้วย เราไม่ยอมมันจึงกล่าววาจาก้าวร้าว ภายหลังเล่าเรายังคงสะกดกันแต่มันกลับลงมือใช้กระบี่ทำร้ายเราก่อน เพียงเพราะความนี้ก็ไม่อาจอภัยให้ได้ เราถูกคุกคามจนอับจนปัญญาได้แต่ต่อสู้กับผู้เป็นซือตีศิษย์ผู้น้องมีคาดมันมุ่งมั่นสร้างชื่อเสียงถึงกับมีเจตนาปิดชีวิตเราจนเราต้องลงมือทิ่มแทงทำร้ายมันบาดเจ็บสาหัส ตั้งเหิงเอี้ยปลายตาไปยังเรือกะผ่านทางกล่าวว่า เพราะเหตุนี้หลานศิษย์ท่านจึงได้ล่าหาเล่าเตีย ถูกแล้วบิดามันภายหลังอาการบาดเจ็บกำเริบเสียชีวิตไป ซี่ห่วงเมื่อเติบใหญ่ก็สาบานว่าจะล้างแค้นให้กับบิดาดังนั้นเราพยายามหลีกเลี่ยงมันสุดท้ายได้แต่เล่นกายในนาครบุริมมีคาดมันยังที่ตามหาจนพบ มันบอกว่าจดจำโฉมหน้าเล่าเตียไม่ออก ถูกแล้วตอนนั้นอายุมันยังเยาว์แล้วสุดท้ายไฉนจำเล่าเตียได้ แล้วไม่ควรขับรถส่งแขกเรือบาดเจ็บผู้หนึ่งออกจากนาคร รักษาบาดเจ็บให้กับแขกเรือนั้นมันอาศัยวิชารักษาพยาบาลจดจำเราออกได้ นี่นับเป็นชะตากรรม พันอ้าปากกระอักโลหิตสดๆออกมาโอกใหญ่ตั้งหึงเอียไม่อาจข่มกั้นอีกน้ำตาทะลักออกจากเบ้ามา เล่าเตียโปรดให้ข้าพเจ้า ไม่ต้อง ฟังเราบอกกล่าวเราแม้ต้องตายก็นอนตาหลับจดจำไว้ เรามีของสิ่งหนึ่งฝากไว้กับมารดาเจ้าของนั้นขอมอบแก่เจ้าโดยเฉพาะ เล่าเตีย ยังมีอย่าได้ลานน้ำใจเสียงกัวหง เดานี้นั้น เล่าไปแล้วจบคำล่างล้มหงายกับพื้นสิ้นลมหายใจไป ตั้งหึงเอียน้ำตาพ่างพูดุจสายฝนในความรู้สึกสำนึกของตนนอกจากมารดาแล้วมีแต่แต้เล่าเตียที่ห่วงใยกังวลตนการตายของท่านถ้าก็สูญเสียญาติสนิทไปผู้หนึ่งอาทิตย์สุริยารับโลกแล้วม่านวิการเริ่มกลายมาตั้งหึงเอียกบฝังแต้เล่าเตียไว้บนเนินดินพร้อมทั้งกบฝังอริกะผ่านทางรวมทั้งกระบี่ทองไว้ใต้เนินดินรอจนเสร็จสิ้นเวลายามต้นแล้วจึงพึมพำขึ้น เล่าเตียโปรดนอนตาหลับเถอะ กราบครานที่หน้าหลุมสามครั้งจากนั้นวกไปขึ้นมาควบตะเบิงสู่ชานเมืองเพราะการตายของแต้เล่าเตียตลอดหลายทางจิตใจตังหึงเอียจึงรันทดหดหู่ยิ่งพอเข้าสู่นาครเพื่อป้องกันเหตุสุวิสัยจึงแวะพักในโรงเตียมคนละฟากถนนกับโรงเตียมโยกไหล หลังจากอาบน้ำรับประทานอาหารฉุกคิดถึงบ้านเดิมที่พำนักจึงออกจากโรงเตียมไปมินานให้หลังมาถึงสถานที่ซึ่งครั้งกันโนนอยู่ร่วมรวมกับมารดาอาศัยแสงจันทราพบเห็นแต่ความเวิงว้างวังเวงปราจากเขาโคงของกระท่อมที่พัก ความอาฆาตแค้นพันประดังขึ้นท่วมท้นจิตใจวันเวลาอันคับแค้นขมขื่นอัปยศอดโสที่ล่วงลับมาปรากฏขึ้นในห้วงสมองอย่างแจ่มชัดกระแสเสียงรอยแย้มยิ้มของมารดาขายอุบัติขึ้นที่เบื้องหน้าสายตา ตนเองนับว่าประสบความสำเร็จบ้างแต่มารดาอยู่แห่งหนใดเล่าเลือดเนื้อเชื้อไขต้องพัดพากจากกันนับไปโศกนาฏกรรมอันสุดแสน จันทาประดับกลางเวหาวิการเยียบจับจิต มีทราบยืนเสื่องซึมอยู่นานเท่าใด พันเหลือบเห็นเงาร่างอ่อนแอนแน่งน้อยสายหนึ่งผิวผ่านละแวกใกล้เคียงไปและลิ้วข้ามกำแพงเมืองจนหายลับดูท่าทีเป็นอิสตรีนางหนึ่งตังหึงเอียพันมาเกิดความสงสัยใคร่อยากรู้ดีดกายสะกดติดตามไป โลดแล่นประมาณสามลี้เงาร่างที่เบื้องหน้าก็หยุดยั้งชะงักกลางป่ารกร้างแถบหนึ่งตังหึงเอียอาศัยพุ่มผึกเป็นเครื่องกำบังคุกคามเข้าใกล้ดุดพูดพายชะงักร่างระยะห่างสามวาประกายตายามกวาดไป หัวใจถึงกับเต้นระทึกแทบกระดอนออกจากปาก เงาร่างสายหนึ่งถึงกับเป็นโฉมสคานที่ตนคะนึงถึงตลอดมาเสียงโกหงตั้งหึงเอี้ยคิดส่งเสียงทักทายไปพอมาเกิดความคิดหนึ่งวูบขึ้นจนก้ำกลืนวาจาไว้ ในยามดึกดื่นค่อนคืนเดานี้โดดเดี่ยวออกมานอกท้องทุ่งร้างทำอะไรกัน ในกันและกันยังไม่ได้ก่อเกิดน้ำใจอันแท้จริง ตอนแรกนางที่คิดเห็นผิดแผกจากผู้อื่นอาจบางทีเกิดจากความสมเพชเวทนาหากปรากฏกายไปทักทายจะไม่เป็นการอุกอาจก้าวร้าวหรือ เสียงโกหงเหลียวซ้ายแลขวาดูท่าทีกำลังรอคอยผู้คนเพียงไม่ทราบว่าบุคคลที่รอเป็นบุรุษหรือสตรีทันใดนั้นบุรุษหนุ่มในชุดยาวเยี่ยงกงจื้อสูงศักดิ์ผู้หนึ่งได้ปรากฏขึ้น ตั้งหึงเอี้ยพอพบผ่านพามาเกิดความหึงหวงริษยาอย่างรุนแรงนางที่แท้ออกจากเมืองมานัดพบกับชายอื่นพร้อมกันนั้นตั้งหึงเอี้ยก็มาเกิดความรู้สึกอัปยศที่ถูกหลอกลวงขึ้นยิ่งมายิ่งกำเริบรุนแรงแทบไม่อาจก้ำกลืนรับได้ ในเมื่อมีวันนี้ยายต้องเช่นดังการก่อนตั้งหึงเอี้ยคิดใคร่ปรากฏกายไปถามไถ่นางและเห็นบุรุษหนุ่มชุดโออาประสานมือต่อเซียงโกหงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม โกเนียให้เกียรติมาเป็นที่ปลื้มปิติของข้าพเจ้ายิ่งเสียงโกหงคารวะตอบกล่าวเสียงเย็นชากระด้าง ช่างซากงจื้อคนที่สามแซ่ช่าง ข้าพเจ้ามีข้อขอร้องประการหนึ่ง บุรุษหนุ่มนั้นหัวเราะพางกล่าวว่า โกเนมีวาจาใดโปรดบอกมา ขออย่าได้คุกคามบังคับบิดา โกเนหมายความว่าอะไรข้าพเจ้าไม่เข้าใจเสียงโกหงอึ้งไปชั่วขณะกล่าวว่า โปรดอย่าได้คุกคามบิดารับปากเรื่องแต่งงานบุรุษหนุ่มนั้นหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า เสียงโกโกเนียมิมีผู้ใดคุกคามบิดาท่าน กงจื้อมีเจตนาบ่ายเบี่ยงหรือใด นั่นก็ประหลาดแล้วการวิวารายนี้บิดาท่านเห็นพ้องทุกประการไฉนบอกเป็นการบังคับ แต่ข้าพเจ้าไม่เห็นพ้องบุรุษหนุ่มนั้นสึกกายไปสองก้าวกล่าวว่า โกเนเห็นว่าข้าพเจ้าไม่ควรคู่กับท่านเสียงโกหงถอยกายไปสองก้าวกล่าวเสียงเย็นชาดังเดิม หาไม่ได้ท่านคือซาเสี่ยวเป้าจู้นายเล็กคนที่สามของป้อมและทินทาน เป็นข้าพเจ้าไม่คู่ควรต่างหากตั้งหึงเอี้ยสถานใจวูบบุรุษหนุ่มนี้ถึงกับเป็นซาเสี่ยวเป้าจู้ของป้อมไร้เทียมทานที่แท้เสียงโกหงนัดพบกับมันเพื่อปฏิเสธการแต่งงานตนเมื่อครู่ก็เข้าใจนางผิดไปบุรุษหนุ่มช่างซากงจื้อกล่าวว่า โกเนี้ยแม้ไม่เห็นพ้องแต่นี่เป็นคำสั่งผู้ให้กำเนิด คนต่างมีปณิธานไม่อาจบีบคั้นบังคับ โกเนี้ยมีชายดวงใจแล้ว ข้าพเจ้าไม่ปฏิเสธ ฟังว่าท่านครั้งก่อนเคยชมชอบเด็กเลี้ยงม้าผู้หนึ่ง ตั้งหึงเอี้ยฟังมันกล่าวถึงตนอดพุ่งพ่านใจไม่ได้ ต้องการรับทราบว่าเสียงโกหงจะตอบอย่างไรเสียงโกหงเงียบงันชั่วขณะ ผันกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว มิผิด ช่างซากงจื้อแผ่หัวเราะอย่างคลุมคลั่งกล่าวว่า ช่างคิดไม่ถึงจริงๆฟังว่าเด็กน้อยนั้นไม่ทราบแม้แต่กำพืชตัวเอง นี่ไม่เกี่ยวข้องกับกงจื้อ แล้วช่างซากลับไม่อาจเปรียบกับเด็กเลี้ยงหมาผู้หนึ่ง ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวเช่นนั้นโกนี้ต้องการพบข้าพเจ้าคืนนี้พอเพื่อปฏิเสธการแต่งงานเพียงบ่งบอกเจตนารมณ์เท่านั้น ช่างซากงจื้อหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า หากเราไม่ยอมลดข้อเล่าเสียงโกหงหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่แปรเปลี่ยนความคิดเด็ดขาด เรียงกัวโกเนียท่านกระทำผิดพลาดไปเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใดไม่ควรนัดพบกับข้าพเจ้าในเวลาและสถานที่นี้ นี่มีอันใดไม่ถูกต้อง ในวิการดึกดื่นท้องทุ่งรกร้างปราศจากร่องรอยผู้คนเช่นนี้ เป็นไรช่างซากงจื้อคุกคามไปเบื้องหน้ากล่าวว่าสมมุติว่าข้าพเจ้ามิอาจได้โกเนียไป เรื่องวิวาจำต้องได้รับความยินยอมทั้งสองฝากฝ่าย หากแม้ประกอบเป็นปะทะกันในคืนนี้เล่าเสียงโกหงถอยกรูดกรูดไปหลายก้าวกล่าวว่าประกอบเป็นปะทะใดกันช่างซากงจื้อคุกคามก็หาอีกสองตาสับประกายพิสดารเน้นเสียงว่า ทำการวิวากับโกเนียก่อนเสียงโกหงสถานทางล่างกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดท่านกล้า มีอันใดมิกล้า ข้าพเจ้าจะเสี่ยงถึงที่สุด ท่านทำไม่ได้หรอกในเสียงว่ากล่าวยื่นมือออกตะปบปราดเสียงโกหงถอยปราดไปด้านหลังดีดกายขึ้นช่างซากงจือขยับกายวูบสกัดขวางหน้าไว้เสียงโกหงเบิกตาแทบฉีกขาดกล่าวว่า ท่านเป็นสัตว์ป่า แล้วแต่ท่านจะกล่าวกระไรในยามนั้นเองโสมเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่า ช่างซากงจื้อยินดีที่ได้พบ ช่างซากงจื้อกับถือดียิ่งกล่าวโดยศีรษะไม่เบือนกลับ ผู้ใด